2 1 ตืดตืด
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวีดัตค่ะแม่แม่ มากันเร็ว เปิด DND นะคะ เดทยีน ป้ายแอปเปิลค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ มาเร็ว เข้ามาดูกันหรือยังคะ มาเร็ว สวัสดีนะคะ มาเปิดกันนะคะลูกค้า ฉันซึ่งฉันเธอเธอฉัน ราคาน่ารักมากปรับลงแล้วด้วยหนูบอกเลยราคาเดิมนะแม่ 3,300 บาทนะคะ วันนี้จะมาราคาเท่าไหร่มารอชมกันหุยน่ารักมาก ดูก่อน คือเข็มคงเข็มขัดมาหมด สวยมากแม่
ไม่หันมาให้ดูหรอ ให้ดูเรา
อ๋อ อันนี้หนู
เอ๊ะน่ารัก
ไล่ในนี่ขึ้น
มองไม่เห็นอ่ะ ไม่ต้องเห็นปะ
น่ารักมาก
เห็นปะ มองมันปกติมันจะมี
พี่เห็นไหม
เห็นไหม
อ๋อไม่ มันต้องตั้งอย่างนี้ พี่โอเห็นปะ มองในเนี้ย มองในกระจกแล้วมันจะเห็น
ของโอต้องดูอันนี้นะ อันนั้นไม่ใช่
<laughs> ใช่
ปัง
อันนี้ลากไปนู่น ลากคนไปนู่น
ของจูเนียร์แบรนด์ไม่เลยตัวนี้
อะไรนะพี่
ลายเหมือนเป็นผ้าแบรนด์
เออใช่สวยมาก
โปรโมชั่นเหลือ
หนูเลยลองให้ดู
2,990 บาทนะคะ
ใช่แล้วก็สำหรับลูกรีวิวนะคะ เหลืออยู่ที่2,790 ลูกค้าขอโทษค่ะ เหลือ 2,790 บาท สวยมาก เออแบบใส่เสื้อยีใส่เสื้อขาวมามันก็จะ
ตัวก็ไม่เล็กนะแม่
ใช่
ตัวแบบว่าใส่ได้แบบ
มีหลายไซส์นะคะ ลูกค้า
ใช่ อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
ดู
ตัวนี้เป็นงานจีนเนาะลูกค้าสำหรับงานจีนเนาะก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ
แฟชั่น
ว่ามันจะค่อนข้างแฟชั่นเยอะแล้วก็ งาน วัยรุ่น
วัยรุ่นวัยใสวัยทำงานได้หมด
สุดๆวัยรุ่นวัยใสวัยทำงาน
อย่างแม่ก็ใส่ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องวัยรุ่นหรอกวัย 40ก็ใส่ได้จ้า
ตัวแม่ตัวมัม เนี่ย ก็คือ
ยีนคือเขาใส่ได้ตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะลูกค้าแล้วก็ไม่ต้องหาอะไรให้แบบว่ามัน adapt ยากเลยเนาะลูกค้า
ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบ
Mix and Match ใส่กับผ้าใบ
Mix and match
ใส่กับบูท
สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
ยีนยัง
ดู เป็นแบบคละไซส์นะคะอุ้ยอันนี้เซ็กซี่สับเวอร์แม่ นี่โชว์ข้างหลัง ด้วย ตึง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 
จำนวนตัวเดี๋ยวให้น้องนับให้อีกทีนะคะจำไม่ได้
แล้วลงไลฟ์นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรานับให้เนาะ
จำไม่ได้อีกทีซื้อแล้วไงมั่ว
ราคาน่ารักดูคุณภาพกันเลยแม่เต็มตัวตัวสั้นตัวยาวมีหมดนะคะแฟชั่น
ซื้อเยอะมีเรทส่งนะคะ
ใช่ซื้อยังไม่เลยส่งค่ะลูกค้าสามารถ inbox สอบถามแอดมินได้เลยนะ แต่ตอนนี้แอดมินยังไม่ตอบนะคะ
แอดมินหลับอยู่นะคะแม่ สีอ่อนสีเข้มสีสนิม
ใช่สวยมากลูกค้ามีหมดนะคะไม่ว่าจะอ่อนหรือเข้มมีหมดเลย
อุ้ยน่ารักอันนี้
หัววันนี้คือ
คือมันยับแต่ว่ามันมองไม่เห็นเนาะถ้าไปรีดแล้วมันจะแบบน่ารัก
ยุ่งมาก วันนี้เรามาช้าหน่อยนะแม่
detail ข้างๆเซ็กซี่
มาช้าแต่มานะ ใช่ไหม มาช้าแต่มานะ
วันนี้มีขึ้นของมีส่งของหลายรอบมากเลยแม่ยอดเยอะมากวันนี้เลยมาช้านิดนึงนะคะ
ใช่ เยอะมาก เยอะแบบ รับสมัครลูกค้าไปเลย
รอบแรกไปก่อนแล้วอีสานเต็มคันนะลูกค้ารอบแรกไปแล้ว
ใช่ รอบแรกไปแล้วนะคะตัดรอบอีกหนึ่งรอบก็คือ 3:30 นะคะลูกค้า อุ้ยสวยมาก
อยากดูรีวิวอันไหนทักแชทหรือว่า
ใช่
พิมพ์แจ้งกันได้เลยนะแม่วันนี้ไม่เปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคิวให้นะ
อย่าลืมไปดู spoil กันนะหนูมี spoil
ปอยของเข้าพรุ่งนี้
เรามีเซลล์กันอะไรกันด้วย พรุ่งนี้มีด้วยเหรอ
พรุ่งนี้ลงของ พรุ่งนี้มีของเข้าอีก200นะคะแม่เดี๋ยวเย็นนี้รอตามสปอยกันนะ
อ่ะ มารอชมกันว่า200ลูกจะมีอะไรกันบ้างนะคะลูกค้า ยีนเข้มยีนอ่อนมีหมดเลย
ตัวนะคะ
<laughs> หนูไอ้นี่มาก่อนละหนูโบก
มา
ยาหมองมาละ
ดึงไม่ขึ้น
อุ้ยน่ารักมาก ลองให้ดูเลย เพราะว่า
อันนี้คือยาวจ้ะ
detail
อะไร
เดรสยีนยาวมาก
ต้นทุน ตัวเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวหารให้แม่จำไม่ได้อีกเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูขอไปนับตัวก่อนนะลูกค้า สวยมาก แบบกระดุมน้องแบบน่ารักมากค่ะ
ลูกรีวิวลด200นะคะ
เหลืออยู่ที่ 2,790 บาทนะคะถูกมากๆเลย
ช่วงนี้มีสินค้าจัดโปรโมชั่นหลายรายการนะแม่
โอ้โห ดูก่อน
ถ้าแบบว่าเก็บงานตอนนี้นะคุ้ม
ใช่ เดี๋ยวนี้คือแบบงานญี่ปุ่นกระสอบละ1,000 กว่าบาทลูกค้า ถูกมากหนูเห็นราคานี่หนูยังถามเลยส่งผิดไหมลูกค้าถูกมาก
ป้ายแอปเปิลก็มีตั้งแบบว่าเริ่มต้น990นะ
ทั้งกระสอบ โอ้โหลูกค้าดูสิ990ก็คือได้ทั้งยกลูกไปแล้วอะ
โอ้ยดูดิแม่แฟชั่นน่ารักแข่งกับคุณหนูมาก
สวยมาก
ใส่หุ่นไหมเนี่ย
นี่ลูกค้าอ่ะหนูใส่ให้ดูประมาณนี้ กระดุมน่ารักมากเนี่ยถ้ารีดคือสวยเลย อันนี้เป็นน้องแอปเปิลนะคะ ลูกค้าเดทญี่ปุ่นเราก็จะมีแบบหลายป้ายเนาะ ใครอยากได้งานประมาณไหนก็ขอดูตัวอย่างได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าดูที่อัลบั้มได้เลยเนาะสำหรับตัวนี้ของงานจีนก็จะค่อนข้างเป็นแนวแบบว่าแฟชั่นนะคะ ถ้าชอบแนวแฟชั่นก็แนะนำให้มาทางจีนได้เลยนะคะ แต่ถ้าชอบแบบเรียบร้อยนะคะ หรือว่า เป็นโทนแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าหนูแนะนำให้ไปพวกแบบ งานจีนนะคะ งานจีนก็จะเป็น เอ้ยไม่ใช่งานจีนงานญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นโซนเรียบร้อยเลยนะคะ นี่เนาะ
นี่น่ารัก
น่ารักมากความแฟชั่น
ใส่หุ่นสิ
มีตัวที่หนูเปิดแซ่บมาก แบบเว้าตรงเนี้ย เว้าอย่างเงี้ยสวยมาก ก็คืองานจีนเนาะลูกค้าเขาก็จะมีความแบบ แฟชั่นหน่อย วัยรุ่นหน่อย
ลูกเล่น detail เยอะ
ลูกเล่น detail เยอะใช่ค่ะลูกค้า
ของญี่ปุ่นเขาจะออกแบบเรียบเรียบมินิมอ
ใช่มินิมอล
ลดูเรียบหรูอะไรเงี้ย
เยอะมากลูกค้าเป็นตับ ยังเปิดไม่ถึงครึ่ง
แม่มีกลุ่มลูกค้าแบบไหน
นี่
แจ้งได้เลยเนาะ
มี ใช่แจ้งกันได้เลยนะคะเพราะว่าเรา
แนวไหนสไตล์ไหน
มีงานแบบว่าในแต่ละป้ายอะค่ะ ลูกค้าอย่างเช่น งานจีนก็จะมีเสื้อ มีทั้งเสื้อไหมพรม เสื้อยืด เสื้อคละไซส์อะไรอย่างเงี้ยคือมีหมดเลยนะคะ เสื้อขาวล้วน เสื้อดำล้วน กางเกงขาสั้น กางเกงขายาวอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะมีเป็นกลุ่มๆไปเนาะ
งานจีนขายดีก็มี LSS นะแม่นะ
ใช่ LS ขายดีมาก
แต่ว่าเดทยีนนี่คือขายได้ทั้งปี
แล้วก็ F059 ใช่งานจีนของงานจีนก็จะเป็นแบบพวกกางเกงยีนอะลูกค้าคือขายดีมาก นี่จ้ะ
สินค้าบางรายการลดราคาจากโปร2ลด300
ใช่
มีเลทส่ง5กระสอบ10กระสอบเหมาคันได้หมดเลยแม่
จำนวนเยอะสามารถแจ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าในแต่ละโปรเนาะบางตัวมันก็ไม่ได้เข้าร่วมกันเนาะลูกค้าใน2กระสอบลด300เนาะแต่ว่าลองสอบถามแอดมินก่อนนะคะซื้อเยอะๆลดให้แน่นอนจ้าไม่ต้องกลัวเนาะ โอ้โหลูกค้าดู น่ารักมาก น่ารักมาก ดูดิ ดูปักดิ สวยมาก ลูกค้า แจ้งราคากันอีกทีเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกนี้เนาะเป็นเดทยีนนะคะ ลูกค้าปกติราคาอยู่ที่ 3,300 นะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นเนาะเหลือ 2,990 บาทนะคะ แล้วก็ถูกไปกว่านั้นคือลูกรีวิว คือลูกนี้เนาะที่เรากำลังเปิดตัวอย่างให้ดูกันนะคะ เหลืออยู่ที่ 2,790 บาท ถูกมากๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวจำนวนเนาะรอลงแอดมินนับให้อีกทีนะคะ รอ inbox ได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ยอดเนาะเพราะว่าในแต่ละกระสอบเนี่ยจะน้ำหนัก เท่ากันแต่จำนวนตัวจะได้ไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก 40 กิโลนะคะจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้นะแม่จำนวนไม่เท่ากัน ก็คือมันอยู่ที่ความเล็กใหญ่ของ เสื้อผ้าในกระสอบนั้นๆนะคะ ในกระสอบนั้นๆว่าแบบมีตัวใหญ่ตัวเล็กมากน้อยเพียงใดเนาะลูกค้า เพราะว่าผ้าพวกนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะสำหรับตัวยีนเนาะ นี่นะคะ เยอะมากแม่ ยีนขาวยีนดำ ยีนเข้มยีนอ่อนมีหมดอุ้ยมียีนลายด้วยเหรอ เลิศไปปะ อันนี้เดทยีนลายลูกค้า
ช่วงนี้มีลูกค้ามาหางานยีนเยอะมากเลยนะแม่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยีนกางเกงยีนกระโปรงยีนเดรสยีน
ใช่ กางเกง ใช่ อันนี้น่ารักจัง
เอี๊ยมยีน
เยี่ยมยีนแล้วก็มีราคาโหลูกค้าตอนนี้ยีนอะ
ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเหรอแม่หรือยังไง
ว่าแพงแต่แบบตอนนี้คือจัดโปรฉ่ำมากนะกางเกงขาสั้นเราก็เหลืออยู่แค่ 1,900 ลูกค้าถูกมาก ได้ทั้งกระสอบด้วยนะลูกค้า เอาไปลุ้นกันเองได้เลย ราคาน่ารัก ไปต่อได้กำไรแบบจุกๆแน่นอนไม่ต้องกลัวพวกนี้ทุกๆกระสอบจะเป็นบางตัวจะเป็นแบบว่า คละไซส์เนาะส่วนมากก็เป็นคละไซส์แหละลูกค้าแล้วก็จะเป็นแยกกลุ่มก็คือจะเป็นสาวอวบนะคะ งานโกดังเราขายดีมากสำหรับตัวสาวอวบ นี่ค่ะ
แต่ว่ามา F กระสอบนี้ก่อนแม่
ใช่มา F กระสอบนี้ก่อน
กระสอบรีวิวใครได้ไปคุ้มไปอีกลดไปอีก
ลูกค้า ใช่ได้ไปคุ้มมากเลยนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเข้าบ้านเขียวนะคะหนูมีบ้านเขียวเนาะจะมีการแจ้งเตือนนะคะกิจกรรมต่างๆเนาะกระตุกไหมเอ่ยต้องขออภัยด้วยค่ะมีสายเข้า แจ้งเตือนต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมราคาสินค้าเข้าสินค้าลงสินค้ามีจัดโปรโมชั่นอะไรเราจะแจ้งกันในนั้นเลยนะลูกค้า ก็คือไปดูกันในนั้นได้เลย
บางวันมีแจกของด้วยนะลูกค้า
ใช่บางวันมีแจกของด้วย
กดติดตามเยอะๆนะ
spoil ทุกวันที่1กับ16คือแบบเรามีแจกอยู่แล้วเนาะลูกค้า
ร้านเรามีแต่แจกกับแจกนะจ๊ะ
นี่ จริงลูกค้าแจกแบบจุกๆงดงามแม่ ใส่ไปไหนก็ได้เนี่ย ดูก่อน ความจึ้ง อุ๊ยอันนี้เป็นเกาะอกอุ๊ยเลิศเกินปะ แม่ เดทเกาะอก สุดมาก หมดแล้วค่ะอันนี้นะคะที่รีวิวกันอยู่จะเป็นงานป้าย แอปเปิล นะคะรหัส DND เนาะตัวนี้นะคะจะในราคา ปกติอยู่ที่ 3,300 บาทเนาะวันนี้จัดโปรเหลืออยู่ที่ 2,990 บาทนะคะแล้วก็ลูกรีวิวนะคะลูกนี้ที่เราโชว์ไว้ตะกี้เลยนะคะจะเหลืออยู่ที่ 2,790 บาทเดี๋ยวเราพาไปดูงานกันค่ะว่ามีประมาณไหนบ้างนะคะสีเข้มสีอ่อนยีนดำยีนขาวมีทั้งหมดเลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดูงานตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เขาดูในหุ่นให้เนาะนี่เนาะ ลูกค้า มีทุกแบบนะคะเป็นคละไซส์นะคะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าจะใส่ไม่ได้แม่ราคาน่ารักลูกรีวิวลูกนี้ 279 มีทั้งแบบยาวแบบสั้นนะคะราคากันไปเนาะเดี๋ยวให้ดูในหุ่นนะคะ นี่เนาะใครสนใจนะคะทักมาได้เลยนะคะ
ป้ายนี้นะคะ